ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนายพรสวรรค์เหล่าเวียง รักษาการรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวโคก กล่าวรายงานต่อประธาน ในการจัดงานเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่าน ประธาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวโคกที่เคารพอย่างสูง กับผมนายพรสวรรค์ละเวียงนะครับรักษาการรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวโคก ขอเรียนรายงานการจัดโครงการมอบประกาศนียบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาปีการศึกษา 2564 ซึ่งโรงเรียนบ้านบัวโคกได้จัดกิจกรรม ให้แก่นักเรียนที่จบชั้น อนุบาล 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2564 ต่อท่านประธานในพิธีดังรายละเอียดต่อไปนี้ โดยจำนวนนักเรียนที่จบชั้นอนุบาล 3 จำนวน 19 คน นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 20 คน นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 35 คน รวมทั้งสิ้น 74 คน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ดังนี้ 1. เพื่อเป็นกำลังใจแก่นักเรียน ที่เรียนจบชั้นอนุบาล 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 2. เพื่อประสานความรักความผูกพันระหว่างครูนักเรียนผู้ปกครองชุมชนและโรงเรียนให้แน่นแฟ้นมั่นคงและ ยืนยาวยิ่งขึ้น บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ให้เกียรติกล่าวให้โอวาทกับนักเรียน และก็มอบประกาศนียบัตรให้กับ ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 ขอเรียนเชิญครับ
ครับเรียนคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง แล้วก็ลูกๆนักเรียนทั้ง3ระดับที่รักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ดีใจนะครับที่ เห็นความสำเร็จ ของลูกๆทั้ง3ระดับ ทุกปีการศึกษา งานปัจฉิมนิเทศ นะครูจะให้ความสำคัญ ถือว่าเป็นความสำเร็จ อยากให้คณะครูอยากให้คณะผู้ปกครองนักเรียนได้มาแสดงความชื่นชมยินดีก็ขออำนวยพรให้ลูกๆทุกคนที่ประสบความสำเร็จวันนี้นะครับจงมีความเพียรพยายามต่อไปเรื่อยๆนะให้เกิดความสำเร็จอย่างยิ่งยวด แล้วก็ให้เกิดความสำเร็จอย่างมั่นคงในอนาคตต่อไป ขออำนวยพรให้คุณ <coughs> ทุกท่านนะครับ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะได้ปกปักรักษาคุ้มครองให้ลูกๆทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนะจงมีความมั่นคงในชีวิตจงมีความเพียรพยายามฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะเป็นสตินะครับสัญญาเป็นกำลังใจ ในการร่ำเรียนต่อไปนะให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งยวดขึ้นไปครับขอบคุณครับ
ลำดับที่ 1 เด็กชายธราเทพเชื้อบุญมา เด็กชายรพีพัฒน์แพงโคตร เด็กชายปรเมศดวงจันโชติ เด็กชายนิวัฒชัยบุญมา เด็กชายสิริพัฒน์มาลาคำ เด็กหญิงคณิษฐาแพงโคตร เด็กหญิงจิรารัตน์ศรีจันอ่อน เด็กหญิงณัชยาชัยโย เด็กหญิงปารยาโคตรบัว เด็กหญิงพิมพิการำโคตร เด็กหญิงมนัญญาม่วงโนรี เด็กหญิงรัชดาพรอินทิ เด็กหญิงสุภาพรสมวงศ์ เด็กหญิงกัญจนาโมธรรม เด็กหญิงเนตรอัปสรลาโพ เด็กหญิงบุญธริกาสิริเกต เด็กหญิงจิตพรนนสุภาพ นางสาวพัชรมัยสอนโพลงาม เด็กชายจิรพัฒน์พรำโคตร เด็กชายเจษฎาเจ้าฝ่าย เด็กชายธนกิจมาปังโม เด็กชายนฤเบศโมอิน เด็กชายพิชิตชัยทองกลม เด็กชายธีรยุทธเนตรภักดี เด็กชายรัฐภูมิศรีทาหง เด็กชายวัชรกรแพงคำ เด็กชายสรศักดิ์บุตรสอน เด็กชายสุรินทร์วงศา เด็กชายจิรยุล่าโท เด็กชายนพพรการภักดี เด็กหญิงนิธินัทธินันแสนประเสริฐ เด็กหญิงปานิดาชาดา และเด็กหญิงพิมพิกาแจ้งชัยศรี ลำดับต่อไปเป็นการมอบประกาศนียบัตร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ลำดับที่ 1 เด็กชายกฤษดาธนุรักษ์ เด็กชายกันตพลศรีมี เด็กชายไกรวิทย์แพงสาร เด็กชายดนุนัทเมืองมูล เด็กชายนิรุตรังโคตร เด็กชายรัฐพลศรีทาหง เด็กชายวุฒิพัฒน์เจ้าฝ่าย เด็กชายอิทธิพงศ์ศรีหาวงศ์ เด็กชายธีระเดชสุขอิน เด็กหญิงกิติมาขำประนง เด็กหญิงจีรนันท์ไพสิงห์ เด็กหญิงชยานิตเวียงแว เด็กหญิงณัฐรันรังโคตร เด็กหญิงทิพวรรณเง่าโอสา เด็กหญิงสุพิชยานันท์วังประพันธ์ เด็กหญิงสิริยาพรมาลา เด็กหญิงอริสราสุรินทา และเด็กหญิงมณิสราอาจหาร ลำดับที่1เด็กชายธนภัทรโมกขศิริ เด็กชายธนภัทรรังโคตร เด็กชายธันวาเบ้าโนนทอง เด็กชายณทีศรีพรหมา เด็กชายนิรวิทย์แก่นจำปา เด็กชายวุฒิพัฒน์อนุสุริยา เด็กชายสราวุธดงบัง เด็กชายบวรปัดบุญทัน เด็กหญิงกัญญาณัฐบุญวงศ์ เด็กหญิงชุติมายืนยัง เด็กหญิงธัญพรมาลา เด็กหญิงณัฐธิดาแก้วระหัง เด็กหญิงปณิดาอุติภตา เด็กหญิงเมลินดาจันทบุตร เด็กหญิงวันวิสาครองยุทธ เด็กหญิงอัญญรินผาชาตา และเด็กหญิงปวันรัตน์แสงภูวา นั่งเก้าอี้ให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ พิธีการนะคะมอบประกาศนียบัตรนะคะสำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนบ้านบัวโคกนะคะ
ช่วงนี้ก็เรียนเชิญท่านตามอัธยาศัยนะครับจะถ่ายภาพด้านหลังก็ได้ หรือจะถ่ายตรงข้างหน้าเวทีก็ได้นะครับ นักเรียนทุกคนเหมือนกันนะครับอยากถ่ายภาพเก็บไว้ตามอัธยาศัยนะเรียนเชิญได้เลยนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอบคุณพวกเราทุกคน นะครับ ก็ส่วนวุฒิบัตรป.1 เดี๋ยวรอสักครู่นะครับป.6 แล้วก็ป.3 นะครับเดี๋ยวรอสักครู่เพราะฉะนั้นก็ช่วงที่รอเราก็สามารถถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ตามอัธยาศัย จะถ่ายกับผู้ปกครองถ่ายกับเพื่อนก็ได้นะครับ ก็เรียนเชิญตามอัธยาศัยครับผมขอบคุณครับ
เด้อไปก่อนแล้ว ทุกปีแล้วมาเอาไป
กลับบ้าน